<laughs> สบายดีจ้าป้าลุง
ไปจับ
ถูกแล้วไอ้ยังบ่ว่าอยู่บ่มันหนึบน่ะเอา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 เห็นยังหยุดหยุดหยุดกินบ่กินบ่อะถือเมี่ยนขอสีเอาข้าวจี่ให้เรานี่เอาเอาหยุด
มัน
หยุด
ดูดูดู
หยุดหยุดหยุดเจ้าหันหยุด
เจ้าแหละ
เจ้าหันแหละหยุดเจ้าหันหยุด
เจ้าให้ยุดเจ้าให้ยุด
โอ้ยเมฆอะโกยอาการโวยอาการโวยคือมาดื้อแท้คนหน่อยนี่คือ
โอ้
คือมาดื้อแท้หยุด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 เสียกับผู้บ้าเซ็กซี่ขนาดแม่ตะมา
ย เออ
อึ๊บ อืม
โอ้ไม่
เซ็กซี่ขนาดเสือกับพุ่นบ่น้ำบ่ลิ้นบ่ลิ้นเบิ่งเบิ่งเอาข้าวจี่ให้ตาเมฆกินก่อนชึบมีไข่พร้อมอันนี้ปลาเต้บอกกินเนาะเอากินข้าวจี่ใส่นมรอติมเนาะ
ก็ได้
ซึ่งเกี่ยวเอาคนละเครื่องกับตาเมฆอ่ะถือเอาจำกินกับน้องเบิ่งเอานมก่อนเอาเส้นนมแรงแล้วพี่น้องเอ้ยตาเมฆมาหลินน้ำถ้วยน้อยเอาถ้วยยางดีกว่าน้องเสียแตกจะเบิ่งน้องเด้อยาน้องเฮ็ดแตกเด้อใช่บ่ห่านไปเฮ็ดโคไปเท่าน้อยแล้วบัดนี้เอ้าตายบัดนี้เอ้าอย่าอย่าลิ้นตายแล้วเราไปเมียนอยู่เตียงไอติม
แม่ยังมันขึ้นมา
อืมเกณฑ์เนี่ยเต็มเลยน้องค่ะคุณไปนั่งคนเดียวอยู่พูหน้าบ้านนะโทษไปนอนเมบอยู่พูพูโอ้ยโอ้ยเบื่อเดี๋ยวแต่ยังไม่นอนพอนอนนี่น้องมาแม่ไอ้เบื่อพูเปื้อนในไทยยังไปนอนเมบพูมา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 แล้ว
มีแต่ขี้ฝุ่น
อืมไม่แต่ขี้ฝุ่นอยู่นะมันฮ้อนนะมันเปื้อนเพราะว่าเพราะว่าคอยไปหนังเนาะอืมโอ้ยแม่เอ้ยมาแม่
แม่
มาเร็วมาเร็วโอ้ยหมูมาดิมกินข้าวจี่จับกินเลยแหละ
เมื่อกี้นี่ก็กินเลย
หืม
เมื่อกี้นี่ก็กินเลยไม่มาเลยมัน
มาแล้วบ่
มันแบบ
มามามาโอ้ยเล่นเจ้าเล่นยังขนาดคนเองหมดอ่ะโอ้ยแม่เอ้ยอ่าอ่าแหล่แหล่คนนี้อยู่จังห้องพี่จังไงก็แบบมีคนนี่แม่อืม ป้อนป้อนน้องเลยเด้อไปแล้วน้องไอติม โหนโหนน้องฮะอยู่หลุมโหน <laughs> ทางนะป้อนน้อง น้องก็บ่ยอมอยู่ซื่อๆน้องก็ได้ป้าดตะปานจับปูใส่กระโดงดิ้นดาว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 บ่ยอมพี่น้องเอ้ย สุดยอดขึ้นโต๊ะขึ้นต่างเพิ่น บ่ยอมมาเลย <laughs> ไอติมอุ้มมาบ่คะ มาเร็ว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  มาเร็วผู้อุ้มบึกใจบ่แพ้เลยเอ้าเอ้า จะนักแพมเพิร์สจะนักกระโตคนเนาะ ล่มเด้อ ติ้งนิ่งนิ่งนิ่งมามานั่งนั่งนั่ง เอานั่ง เออนั่งนี่นี่นี่ มามาแม่แม่ม แม่แม่มเออ คน ป้าน้องไปซะแหล่หลินซะผู้ มักแต่แท้แหล่หลินคนเดียวจักแหล่พี่สังแหล่จะสิลม
คนนั่งผู้เดียวพอละ
ฮะ
มันเลย
เอาเลยพี่สังนอน
เอามันแบบ คือผีนะแบบ
ปาดมาแล้วคนงามฮะแต่งตัวงามให้ยืนเบิ่งด้วยค่ะ โอ้น่ารักจังเลย นั่งนั่งกินน้ำไอติมเมื่อกี้นี่ตาเมฆเงือเลยลงอีกเลย
กินได้ไหมหอมพอพ่อก่อนเลยนะ
บีบเขาจีฮะพอกันบ่
พอก่อน
บีบทองมาแม่ทอง กินบ่
กินได้ไหมหอมข้าวจี่นี่ค่ะ
เอาข้าวจีคุยรถ
กินอ่ะ
เอาหนูเดียวตี
หึ
กินกัน
เอาหนูเดียว
เอาโนเดียว
ได้กิบป้ากิบน่ารักจัง คือกิบหนาหักแท้หนังต้นหอมสบายดีป่ะลุงแล้วเจ้านะ
สบายดีป่ะลุง
นอนบ่เจ้าหาไปใส่มากับแม่เจ้า
จะนอนตื่นตื่นมาแล้วไปเฮลิเปิ้ล
นอน อ๋อเห็นยีเปิ้ล ไปโดนแรกเห็นยีเปิ้ลนะ
นอนแล้ว ไม่รีบแล้วไปรีบมัน
อืม มาแม่ทอง อาบน้ำอาบในเรียบร้อยเนี่ยทองกันนั่งค่ะค่ะ
สบายดีจ้าปะลูก
ต้นหอมมันเลยเด็กกินโลกเขาจีนเนี่ยนมก็บีบใส่บีบใส่ในนี้รสแล้วก็คุยกินคุยกินเลยแหละ
กินยังไม่หอมพอก่อนท้องพอก่อน มันจะมาส่งกินกูแน่ๆ กูของจริง
ห้องรู้ต้นหอม หื
กูของจริงกูของแท้มึงถึงมันสมจริงกูแน่ๆ
ระวังย่อยเด้อย่อยเด้อระวัง
กูของจริง
เอาของจริงกูของแน่
เด้อ
ติดสติคนแน่ๆ
<laughs> ฮ้อนบ่เจ้านะ
อ่ะ
อ่าฮะ
ทำต้มลง
อร่อยใช่ไหม กินข้าวแล้วจ้ะนะต้นหอม
เลย
แล้ว
มาพี่มาพี่มาเบิ่ง
อ้าวต้นหอมมาติอาทิตย์ แซ่บว่าอีหล่ะ
แต่
อาบน้ำแต่ว่านี่อ้าอาบน้ำเลยนุ่งเซ็กซี่เลยเนาะนี่เนาะ
อืมไปหลีดมาพุ่นละได้
ไปเล่นอยู่ใส่มาเฮ้ย
นี่กระดิ่เปิ้ล
เล่นใส่มาไปเที่ยว คือได้กีบงามแต่ไปเที่ยว
แต่แพงแล้วขี้ผืนเนาะ
ได้มา อีหล่ะอาบน้ำเรียบร้อยสะอาดอ้างเนาะ มันเปื้อนเลย
ใส่ปิด
มันย่อยมันย่อยมันย่อย
มันย่อยมันย่อยดูดดูดดูดเอาไว้ไว้เออ
โอ้ยเนาะสโลว์ขนาดภาษาเขามากะ
อ่าซะ ภาพสโล
มันย่อยเด้อต้นหอมเด้อ
อะไรกันเนาะ
อันนี้ใช่ข้าวจี่อันนั้นเลยจ้ะ
อยู่ไหนน่ะเอาบ่ปะเต
ปาเต้ บอบอ
บ่อยากเนาะ
ให้นางทองกินค่ะ
ที่ดูมันมีแบบอยู่
ปุ่นน่ะนอนหากระตื่นอยากนอนแห้งอะงือแงงือแงอยู่
นอนบ่ นอนนั่งก็ตื่นไว้ล่ะ
กินข้าวก็เฮาก็อยากข้าว
ก็จะอ้วนดอกกินตลอดแบบน่ะ
เอ้าหากะกินนี่
หนัง หนังผีพี่น้องเอ้ย
หืม
หนังผีเอิ้นหลงเด้
เอาคือแบบนั้นนะ
เอาเบิ่งหนังผีหยังว่าเบิ่งหนัง
เอาคือว่าเอิญลง
อันนี้
อ่า
เอาคือว่าเอิญลง
มันชื่อเอิ้งหลงผีเอิ้งหลง หนังฝ้ายคำ
ก็อย่างนี้
นั่นก็
น้อย
ลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพบกันคลิปหน้าจ้า